ไหนขอดูดิ
เฮ้ยมีเข้าปืนหน่อยมีเข้าปืนหน่อยมีเข้าปืนหน่อยนะมีเข้าปืนหน่อยเพื่อนเฮ้ยคืนแล้วมีเข้าปืนหน่อยไฟกลางคืนแล้วเร็ว
ตรงกลางลานโล่งลานโล่งตรงกลาง
มีเข้าปืนหน่อยเร็ว
เอาพี่คิวมาเห็นชอบไอ้นี่
เอาดี
แบ็คเดี๋ยวกูเบรกให้เอ้ยไม่ไม่ไม่ปิดกับแบ็คหน่อยแพทไปปิดกับแบ็คหน่อย เพื่อนเล่นเป็น wave นะเล่นเป็น wave เล่นเป็น wave
เฮ้ยไม่ด่ากันไม่ด่าคู่เล่นไม่ด่าคู่เล่น ไม่ด่าคู่เล่นเป็นเวฟ
เฮ้ยชุบน้องหน่อยชุบน้องหน่อยเลี้ยวข้างหน้า ไอเลี้ยวไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเร็ว
เฮียแม่งเดือดจัด สีดำเยอะเว้ยสีดำเยอะ
เกิดแล้วตัวนี้เกิดแล้วตัวนี้เกิดแล้ว
สีดำเยอะนะ
ไอ้สัตว์มาเสิร์ฟพวกกูเดี๋ยวพวกมึงไอ้สัตว์
ไอ้กุลีกุลีกุลียิงกูหน่อยอยู่บนรถอยู่บนรถ
ปืนมันช้ากว่าปะใช่ปะ
ตรงกลางตรงกลางรีไปรีไป
ฟิล์มไปถึงไหมฟิล์มไปถึงไหม
ตรงกลางรีไปตรงกลางรีไป เกิดตรงกลางรีไป ไปตรงกลางเกิดแล้วไปตรงกลาง เกิดแล้วไปตรงกลาง
ไอ้โก่ยิงไม่โดนเลยเงี้ยวะ
เฮ้ยขวามันไม่ได้ขวาไม่ได้นะ
ตรงไหนตรงไหน
โอเครีได้
พี่พี่ยิงหลังไฟได้ตรงไหนตรงซ้ายเหรอ
มันใช้ทีละสองทีละสามมันสาม โอสี่นะ
รู้รู้กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มกูลองสามที่เดิมเลยฟิล์ม
ที่ว่าโกงจัด
ตัวเนี้ยผมมีเกือบร้อยอันนะว่าจะเก็บไปตีปืน
ครับพี่
เราจะขึ้นปืนแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปตรงกลางมึงต้องเคลียร์ซ้ายเว้ยมันยิงฟรีสองสนุกอ่ะ
ตัวเบลเพื่อนมามาลาดกลางหน่อยดิเพื่อน
ฟิล์มกูกูเอาไว้อีพีให้ไกลแล้วเพื่อนต้องเอากูนะ
หลังบ้านสามกูได้ยินไหม
มามาลาดกลางตรงที่ยืนเลย
ฟิล์มเพื่อน
ไปหลังบ้านสาม
ฟิล์มไม่เห็นกูนะฟิล์ม ไอ้เหี้ยมันมันปักกูไปปัก อี พี คันนั้นไม่ถึงเว้ยไอ้เหี้ย
ยิงยิงขวาหน่อยยิงขวา
เออสวยไอ้เหี้ย คือไอ้สัตว์ สวยดิ
อ่าแม่งกลืนเราเว้ยเฮีย
ไหนไอ้สัตว์ไหนไหนกูมาไหน
โกโก้ยิงกดไว้นะ
ได้เพื่อน ได้เพื่อนเรียกไม้มาเพื่อน
อ่อนปืนมาเยอะนะเพื่อน
เออมึงไม่มีรถแล้วไงกูกอนฟุตได้แหละมากูปักซุดไอ้เหี้ยมา มึงมาให้กูเสิร์ฟถึงที่
ช่องหลังมาแล้วอ่ะ ในช่องหลังดิ
บังบัง
เกิดด้วย
มันไหลแน่เอาแล้ว แอล เค มา แอล เค มา แอล เค เริ่มมา แอล เค เริ่มตื่น แอล เค ฟื้นคืนชีพ
ครับผม
แอล เค ฆ่าไม่ตายแมวเก้าชีวิตแมวเก้าชีวิตมาแล้ว
สิบชีวิตเลย
ชีวิตมาแล้ว
นี่แหละครับผู้ชมครับที่เขาบอกกันนี่ว่า แอล เค ตายไม่เป็น
มัวแต่บัฟพลาดแล้วนะ
โอ้โหเต็มเลย โอ้โห แอล เค ไอ้ แอล เค โดนแล้ว
บอกลูกปากแล้ว เอาบ้างแล้ว ไอ้นี่ อุ้มหมออุ้มหมอรอแป๊บนึง ไอ้รักก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมาเปลี่ยนมุมมา
โดนนี่
บ๊อบบี้ตาบอยวิ่งหนีอยู่โดนรถสองไล่สองคนไล่มาสองคนไล่มาถือปืนถือปืนจะไม่โดนยิงโดนยิงไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
ฟิล์ม
ไม่เห็นไฟใหญ่ครับไม่เห็นไฟใหญ่อะ
ไปดูไปดูไฟใหญ่หน่อย
สามร้อย
ไฟใหญ่อะ
สวยสวยสวยโกกูยืนให้
นี่ครับเป็นฟิล์มกับโกลีครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วบ๊อบบี้สตาร์บอยครับดูภาพโดยรวมตอนนี้ สองหนึ่ง ยิงกดไว้หนึ่งคนก็ไม่น่ารอดอยู่ดีแล้วตัวเซเรียบร้อยเลยครับ
ไอ้ที่ขวาเป็นปะวะไอ้เหี้ยตัวอย่างบาง
ฟิล์ม ฟิล์มนี่เป็นตัวหลักของไอ้นี่ด้วยเหรอฟิล์มได้อยู่ในฟาร์ลอสด้วยเหรอใช่ปะอยู่ในฟาร์ลอสของอาร์ด้วยปะ
ไอ้ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาดูมันมาฟิล์ม
มันหมดหรือยัง
ไม่ไม่กดเดี๋ยว
ได้ยินแต่เสียงฮอตอนนี้
โอ้โหแต่เท่าที่ผมดูตรงนี้เหมือนว่าทาง แอล เค รอดไปเยอะแต่ต้องขอบอกเลยท่านผู้ชมเลยว่าไฟแรกตกเป็นของ
ไร
อ๋ออยู่ตั้งแต่ที่วันละ
โอ้แกเกมมันดีมาก
อ๋อเออเพราะพี่เคยได้ยินอยู่ที่ตอนที่อยู่โอเวอร์แต่ที่พอมาสตาร์พี่ไม่ได้ยิน
ลงโดยทางฝั่งไหลลักเป็นที่เรียบร้อย
ไม่เคยเห็น
นะดูดิฮะ
ครับผม
เอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้าน
โอ้ย
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบคนนะตรงนี้
เต็มมาเต็มมือ
ครับผม
มีประมาณสิบกว่าคนนะอยู่รอบนอกนะพยายามเป็นตัวช่วยของทาง แอล เค แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเพราะว่าทางฝั่งของ แอล เค ที่เมืองซัมเมอร์นั้นมีเคสเพื่อนนะสามารถที่จะไล่เคสเพื่อนได้นะครับผมแต่ตรงนี้ต้องดูที่ว่าจะรอดไปได้เยอะไหมมีการวาง อี เอ็ม พี เพื่อดักเลยเพื่อไม่ให้ออกยังไงดีจังหวะนี้รถมันพัง
ที่นี่ที่นี่ อี เอ็ม พี แม่งโหดจัดคือ
ไม่หายนะ
เออไม่หาย
หมดเท่านั้น
มาละ
เย็ด
เออ
เย็ดอยู่ปะเนี่ย
อยู่
จะคุยปะน่ะ
ไหนอะ
มาตั้งนานแล้วนะ